ไม่ปล่อยหรอ
เออ อยู่ในค่ายอะปล่อยได้ไง
มันฝึกเสร็จพอดีเลยนะ
เออ
Mandelbrick here. This place.
เออช่วงช่วงนี้ผมผมเห็นอยู่ว่ามีบิ๊กอันหนึ่งแม่งราคาขึ้นไปสามร้อยอะสามร้อยสามร้อยเหรียญเลยอะ
บิ๊ก บิ๊กปืนอะไร
ไอของ ซี ไอ อ่ะ
ซี ไอ สิบเก้าอ่ะ
Mandel brick and decoding device is located.
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะมันหายากไง
Get the brick at all costs.
ไม่รู้ดิเหมือนคนเขาไม่ชอบ เอ็ม เจ็ด กัน
เออแต่ปืน เอ็ม เจ็ด มันมันมันลั่นช้ามันลั่นช้าอย่างเนี้ย
โอ้ยปืนลั่นอีกแล้ว
ซี ไอ ดีกว่าเยอะเลย ที่พี่เล่นอ่ะ
ใช่ ซี ไอ ดี ดีมาก
ส่วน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 ตัวผมมองว่า ซี ไอ ผมว่ามันเหมาะเหมาะกว่า เอ็มเจ็ด
The enemy got the Mandel brick.
มัน ยิงแรงแต่มันช้าโอ้ย มันหยิบแล้วเว้ย
Find and stop them.
เออเอาไงเดียว
เอาว่ะ
ไปดักดักไหนเดียวดักท่อไหมมันต้องน่าจะไปวาง ท่อนะ
Decoding station.
มันเข้าท่อมันเข้าท่อแน่นอนผมว่า
เออเฮ้ยเสียงเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยก็จะไปท่อว่ะ
ซีเมนต์ปะ
เอ้ยผมเป็นผมผมก็ไปท่อนะ
ไม่ใช่เสียง เสียงนกใครวะเมื่อกี้
นกผมนกผม
อ๋อ
ถ้าผมไปเพราะว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันเปิดเกินไอ้ข้างล่างอ่ะ ในท่อมันดักสองทางไง
อืม
จบ
เขาท่อแล้วนะ
น่าจะไม่มีคนหรอวะ เดี๋ยวเราค่อยซ้อนก็ได้
ไปดิ เราเราก็ไปล้อตุ๋ยดิ
เชี่ยบาแหลกเลยว่ะ
Throwing whirlwind disc.
บอดยิงแรงจังวะ
เข้าแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครไปยิงมันเลยเหรอ
ทิมมิ่งเหรอ
ไม่มิ่งไม่มิ่งหรอก
วิ่งมันน่าจะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งออกมาว่ะ
แสดงว่ามีคนดักมันเลยดิ
อ่าแปลว่าแปลว่ามีคน
วิ่งออกมา
น่าจะมีตีตีออกอยู่ใน
งั้นเราก็ เฮ้ยมีอีก
อู้หน้าซีเมนต์มีเว้ย
เอ้าหน้าซีเมนต์ว่ะ เฮ้ยเราออกเราออก เอาตรงไปออกซ้ายเลยพี่ไปดักเราค่อยรวบเอาก็ได้
เออเออไปไปไป
ปะ
ไม่ต้องเข้าไปในซีเมนต์หรอก อันตรายวะ
เนี่ยเออมันวิ่งหนีออกแล้วไอ้เหี้ยมันไม่เข้าเลย
อ่า
อ่าสู้ไม่ได้แน่นอนผมว่า
อืมแสดงว่าเกาะไม่เต็ม ดีนะเกาะกูเต็มเดี่ยมพร้อมบวกแล้วเกาะกูเลย
ตรงนู้น
เกาะใหม่เหมือนกันครับ
อุ้ยปืนลั่น ดูแล้วว่าเรามา
อืม อย่าปืนลั่นดิ
มีคนสแกนเท้าผมอ่ะ มีคนสแกนเท้าผมอ่ะน่าจะอยู่ตรง
แสดงมี
ไกล
นู้นอ่ะ
แสดงว่ามีคนมีคนตามเรามาดิ
มันดูผมมันดูผมแต่ผมหันหน้าลงพื้นไม่เห็นหรอก
มันแคมป์ปาแหลกว่ะว่าจะฟัก
ตรงนี้มีศพว่ะ
ใช่รังนกตรงนี้โดนโดนค้นไปด้วย
จัดผี นู่นดักอยู่
อ่าไงตีตีในท่อครับ
ดัก ตีท่อดักตีท่อดัก มา
ไม่รอเรารอให้มัน
ปล่อยให้ตีในท่อดักไป
ไม่เรารอให้มันยิงกันเสร็จก่อนดิมันจะยิงกันอยู่เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดักตรงนี้ก็ได้
อืมเราดักข้างนอกก็ได้
ถ้าตีในท่อออกมาก็จะเจอเราอีฝั่งนู้นออกมาก็จะเจอเราเนี่ยเราดักตรงนี้เลย
ไม่ไอปี
มาดิสามตี้อยู่ตรงเนี้ย
มันจะมันจะมีคนตามหลังเรามาหรือเปล่าเนี่ยประเด็น เราต้องดูหลัง
คิดว่ามี
เราต้องดูเราต้องดูหลังเราด้วยนะ เผื่อมีคนตามหลังเรามา เดี๋ยวถ้าจบตอนนี้พี่ขอไปเข้าห้องน้ำดูนะพี่รู้สึกปวดท้องว่ะ เดี๋ยวแดกเหี้ยอะไรเข้าไปไม่รู้
เอาวะกระสุนมึงเยอะยิงไป
ปีกโล่งปีกโล่งปีกโล่งแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วมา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 เร็วเร็วเร็วปีกโล่งเร็วเร็วมาดักก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงไปลงไป
จริงหรือเค้ก
เฮ้ยเสียงเสียงเท้า
มีเดียมลอง
เสียงเท้าใครวะ
มันขึ้นสามขีดตอนเนี้ยของ
เนี่ยเราดักอย่างนี้แหละเราดักอย่างนี้แหละดักอย่างนี้แหละ อย่ามันเห็นนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว แมงปอ
มาแล้วมา
อย่ามันเห็นนะอย่ามันเห็นนะก้มก่อนก้มก่อน เฮ้ยมันยิงใครวะเนี่ย มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ว่าเราเราเข้ามา รอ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  รอรอรอมันยังไม่รู้เราเข้ามา
มันเดินเช็คมันเดินเช็คมันเดินเช็คระวังโดนเจอคุณนะ
เห็นรู้ละ
เช็ค
หยิบเมนเดียวก็รู้แล้วว่ามีคนอยู่ในนี้
แรงอันติ
A silent assault.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง รู้ได้ไงว่ากูอย่างงี้วะ กูสาแอบ แอบอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยเห็นได้ไงวะ
Enemy affected.
หาหามุมเล่นก่อนไม่เป็นไรปล่อยปล่อยพี่เลยหามุมเล่นก่อน
Trap on set.
ไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเก่งยังล่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโผล่มายิงเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วโอ้
ใช่
ไปไปเซ็ตฟรีเถอะพอละ มีแต่มีแต่
สัตว์เอ้ย
มีแต่ตาเทพว่ะไอ้เหี้ย แล้วมันเก็บคนเดียวเก็บคนเดียวสามเลย ไอ้เหี้ยแม่ง สัตว์เอ้ย